เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คพลังงานของคนในใจคุณกันนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ ว่าเขาตอนนี้เนี่ยมีพลังงานเป็นยังไงบ้าง มีความรู้สึกนึกคิดถึงคุณยังไงบ้างนะคะ ในตอนนี้ Eight of Cups ชาวธาตุน้ำนะคะ พลังงานของเขาเหมือนกำลังตกหลุมรัก แอบรัก แอบคิดถึง แต่ก็มีความรัก มีความคิดถึงมาก คนที่รักอยู่ในใจนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นคุณนั่นแหละ เพราะเรามาถามถึงพลังงานความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในวันนี้เนาะ ตัวเขาเองคิดถึงคุณมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกให้กันและกันได้รับรู้ ถ้าหากว่าเขายังไม่เคยบอกคุณเนี่ย เขาคนนี้รักคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามีความลังเลในใจ หรือยังมีความกังวลในใจว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นไปต่อได้ไหม แล้วมันเป็นความแอบรักแอบคิดถึงอยู่ในใจ เหมือนกับถ้าไม่เขาจากไปก็เป็นการที่คุณเนี่ยหันหลังจากมานะคะ เหมือนตอนนี้อยู่ไกลกัน ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ แล้วก็ตัวคุณก็นิ่งเงียบหายไปเลย ตั้งแต่วันที่แยกจากกันในวันนั้นนะคะ Five of Pentacles เขารู้สึกโหยหาคุณมากนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าสาเหตุที่เขาต้องนิ่งเงียบ สาเหตุที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถจะอธิบายอะไรให้คุณได้รับฟังรับรู้ได้เนี่ย หรือยังตอบอะไรคุณไม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องชีวิตอุปสรรคและการเงินเขาอยู่นะคะ เขารู้สึกว่าเขายังหาทางแก้ปัญหาของเขายังไม่ได้ และก็ดูเหมือนว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียว Eight of Swords Six of Swords คือปัญหาหลักๆที่เขาต้องนิ่งต้องเงียบ แล้วเขาก็มีความกังวลมีความเครียดก็คือเรื่องเงินนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยต้องหยุดชะงักลง แต่เขารักคุณนะ เป็นความรักที่รักตั้งแต่แรกเห็น แล้วก็ยังรักอยู่ในใจ ในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวจะห่างกัน เขายังคิดถึงคุณเสมอค่ะ เขายังมีความกังวลอยู่ในใจว่าเขาเนี่ยยังจะสามารถไปต่อกับคุณได้ไหม เขายังรู้สึกถึงคุณจริงๆ เนาะ มันมีปัญหาที่เขาหาทางออกไม่ได้ ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าหากว่าเขามีปัญหาในเรื่องนี้ เขาก็คงจะดูแลคุณได้ยาก Five of Cups เนี่ยเขายังไม่อยากที่จะเสียคุณไปหรอก เขายังรู้สึกเสียดายและเสียใจ ก็เพราะเขารักคุณไงคะ เขารู้สึกได้เลยว่าคุณนั่นแหละคือคนเดียวในใจเขาที่เขารักในตอนนี้ คุณเป็นผู้หญิงที่ดูเพียบพร้อมอยู่เหมือนกันเนาะ เป็นคนที่ หาเงินเก่งหรือไม่ก็มีความพร้อมในด้านฐานะทางการเงินหรือทรัพย์สินมากกว่าตัวเขาอะ จนมันทำให้เขา ต้อง แล้วตัวเขาเองเนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องการเงิน ตัวเขาเองก็เลยยิ่งมีความกังวลคิดมากคิดหนักไปใหญ่เลยว่า เขาจะ ไม่คู่ควรกับคนอย่างคุณ หรือไม่สามารถที่จะดูแล support คุณได้เลยในตอนนี้ เขาก็เลย มันไม่ได้อยากจะเลือกแบบนี้หรอกเนาะ แต่เขาเหมือนหาทางออกไม่ได้อะไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะบอกยังไง นะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งไว้ก่อน นิ่งแบบว่ามีความอึดอัดใจมาก อยากจะพูดอยากจะบอกแต่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะ มีปัญหาอุปสรรค เก้าไม้เท้านี่ไงมีปัญหาทางด้านการเงินมากๆจริงๆด้วย ซึ่งนี่แหละปัญหาหลักของเขาเลยนะคะ เขาอาจจะมีการ ถ้าหากมีการลงทุนก็อาจจะแบบมีการขาดทุนหรือมีธุรกิจเนี่ยเกิดความเสี่ยง เยอะอยู่เหมือนกันในตอนนี้ค่ะ The World เขาพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง โดยที่ไม่อยากที่จะให้คุณเนี่ยจะต้องมาช่วยเหลือเขาค่ะ นะคะ แต่เขาก็ยังคงสอดส่องคุณอยู่ทางโซเชียลออนไลน์อยู่เป็นประจำอยู่นะคะ แล้วบางคนถ้าหากว่ารู้จักบ้านหรือเคยไปในสถานที่ไหนๆเนี่ยเขาก็จะแอบตามไปดู เขาไม่กล้าที่จะมาเจอหน้าคุณค่ะนะคะ เห็นจากภาพนี้แล้วเนี่ยเขาจะแบบ เขาเจอคุณนะ แต่เขาก็คอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆ บางครั้งเขาก็รู้สึกได้เลยนะ เหมือนคุณจะไปตามหาเขาหรือแอบดูเขา แอบ ตามหาแอบไปเจอ แต่ตัวเขาก็ไม่กล้าที่จะมาเจอคุณค่ะ เนี่ยไพ่ส่องส่องอยู่ตลอดเวลา แสดงว่าคนคนนี้ไปตามส่องคุณทุกช่องทาง ทุก โซเชียลเลยก็ว่าได้เขา ก็อย่างว่าแหละเนาะว่าเขารักคุณมากอะ แล้วเขาก็ยังคง รู้สึกว่าเขายังปล่อยคุณไปไม่ได้ด้วยนะคะ Knight of Cups นะคะ ก็คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะ ความรู้สึกรักมากค่ะ รักมาก แต่ก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ เพราะรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ย มี ความพร้อมไม่คู่ควร กับคุณนะคะ เพราะคุณเป็น Queen of Pentacles เลยอะ ดูเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้านน่ะ แต่ตัวเขาเนี่ยคือยังเป็นแค่ Knight of Cups นะคะ มีความรู้สึกที่ดี แต่ก็ เป็น5เหรียญที่ ไม่ได้มีความพร้อมทางด้านฐานะหรือเงินทองที่จะช่วยเหลือหรือ support คุณได้เลย แต่ในใจเขาก็ยังแอบหวังอยู่นะ หวังว่าถ้าหากว่าเขาเนี่ย แก้ปัญหาหรืออุปสรรคของเขาได้ หรือชีวิตของเขาดีขึ้นกว่านี้ได้อะเขาก็ยังหวังว่าวันที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตอะเขาจะได้กลับมาหาคุณแล้วก็ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณได้มาบอกรักคุณนะคะ เพราะจากหน้าไพ่ดูเขารักคุณมาก และอีกอย่างคือ มันมีหลายอย่างที่เขาปิดบัง ซ่อนเร้นความจริงเอาไว้ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละเนาะเขาก็ไม่กล้าที่จะบอกคุณ ดูเหมือนเขาก็ด้อยค่าในตัวเองอยู่พอสมควรด้วยนะคะ แต่ในชีวิตของเขาเนี่ยตอนนี้นะเขาก็พุ่งเป้ามาอยู่ที่คุณคนเดียวล่ะ เพราะจากหน้าไพ่เนี้ยถึงแม้ว่าจะมี Seven of Swords นะ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้สนใจใครสักเท่าไหร่ มันน่าจะมีความปิดบังซ่อนเร้นที่เขา ยังไม่กล้าที่จะบอกคุณในเรื่องฐานะหรือเรื่องชีวิตของเขาที่เจออยู่ในตอนนี้ค่ะ เพราะดูแล้วตัวเขายังเทียบกับคุณไม่ได้ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะบอกคุณ เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบเฝ้าดูอยู่ห่างๆนะคะ แต่เขาก็เฝ้าตามคุณตลอดนะ ตามไปทุกที่เลยอะโซเชียลก็ส่อง นะคะ คิดถึงทุกวัน คิดถึงเสมอ ในใจยังมี passion กับคุณเสมอ ยังอยากที่จะกลับมาค่ะ เขาก็พยายามที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่เขาเจอเนี่ย เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็ว แต่ก็คงต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งแหละเนาะ เพราะว่าดูเหมือนว่า มันมีทั้งปัญหาเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงิน ถ้าหากว่าการงานมีปัญหา มันก็ยิ่งทำให้การเงินของเขาเนี่ย แย่ลงไปอีกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดในใจของคนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า ต่างคนก็ต่างนิ่งไปเนาะ แล้วสาเหตุที่เขานิ่งเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องชีวิตอุปสรรคการงานการเงินของเขานี่เองล่ะค่ะ แต่ในใจเขาคิดถึงคุณมากเลย รักคุณมากด้วย บอกได้เลยว่าคนคนนี้รักคุณแต่ไม่กล้าบอกคุณค่ะ ได้แต่แอบเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีกับคุณไว้ในใจก่อน เพราะว่าเขารู้สึกไม่ดีพอไม่คู่ควรกับคุณนะคะ ในตอนนี้ มันยังไม่มีความพร้อมที่จะเข้ามาดูแลคุณเลย เขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะพูดจะคุยแม้แต่การเจอหน้าเขาก็ยังไม่กล้าที่จะเจอคุณเลยค่ะ